คิมมิชชี้ชัดอนาคตกับบาเยิร์นหลังตกเป็นข่าวกับ2ทีมดังในอังกฤษ ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้2ทีมดัง ที่ให้ความสนใจในตัวของโยชัวคิมมิชกองกลางตัวเก่งของบาเยิร์น มิวนิคต้องรู้สึกอกหักอีกครั้ง เพราะล่าสุดคิมมิชประกาศแล้วว่าจะขออยู่ต่อกับเสือใต้ไปอีกหนึ่งซีซั่นที่กำลังจะมาถึงโดยไม่คิดที่จะย้ายออกไปซบทีมไหนทั้งสิ้น เยอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าพร้อมคว้าตัวคิมมิชเพื่อนำมาเป็นแกนหลักชุดใหม่ในแดนกลางของทีม แดนกลางของลิเวอร์พูลตอนนี้กำลังมีความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่โดยปล่อยไปแล้วทั้งเจมส์มิลเนอร์ นาบีเกอิต้า อเล็กแชมเบอร์เลนรวมถึงคาวันโย แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็คว้าตัวอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์กับโดมินิกโซโบสไล2กองกลางเข้ามาใหม่ คิกเกอร์สื่อเมืองเบียร์ระบุไว้ว่าบาเยิร์นพร้อมแล้วที่จะปล่อยขายคิมมิชออกจากอาลีอันอารีนาเพราะนักเตะไม่ค่อยเข้ากับสไตล์ฟุตบอลของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างโทมัสทูเกิล ทำให้คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่ชื่นชอบในตัวของคิมมิชมาอย่างยาวนานพร้อมลุยเข้าหาทันที หากทราบชัดเจนแล้วว่าบาเยิร์นเปิดไฟเขียวในดีลนี้จริงๆ แต่ในเวลาเดียวกันนั้นเป๊ปกวาร์ดิโอล่าที่เคยเป็นเจ้านายเก่าของคิมมิชก็ต้องการคว้าตัวศิษย์เก่ามาเพิ่มตัวเลือกแดนกลางเช่นกัน และเล็งจะใช้งานความสารพัดประโยชน์ในตัวของคิมมิชที่เล่นได้ทั้งกองกลางและฟูลแบ็ก แต่อย่างไรก็ดีคิมมิชเผยล่าสุดวันนี้ว่าผมมั่นใจและชัดเจนมากว่าตัวเองจะอยู่กับบาเยิร์นต่อไปอย่างแน่นอน มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีบอกกับสื่อ ผมจะลงเล่นไปอีกซีซั่น หน้าที่กำลังจะมาถึงกับบาเยิร์นตอนนี้ผมไม่มีแผนการอื่นนอกเหนือจากนี้ แต่อย่างไรก็ตามตลาดยังไม่ปิดตัวเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้หมด ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเม้นมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ